ที่จะเข้ามาเติบโตในธุรกิจออนไลน์เป็นยุคที่ มันต้องใช้ผู้คนนะนะไอ้อะ ไม่จำเป็นอะเราไม่จำเป็นต้องจบอะไรเราสามารถพูดสิ่งนั้นได้สิ่งได้ฮะมันก็เหมือนเราเรียนกันแหละนะอันนี้คือตัวตนเราก่อนนะเดี๋ยวผมจะเข้าเนื้อหายังยังยังไม่เข้านะเออ คือเราต้อง input input เท่ากับ output ท่านจะ input ให้ตัวเองเป็นอะไรนะ แล้วท่านก็มา output ตรงหน้ากล้องนี่คือการ output ที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออเป็นการสื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไป input ไปไปอ่านหนังสือมาเราไปฟังมาอะไรแล้วแต่นะเป็นการเรียนรู้ได้แค่ระดับหนึ่ง นะ เป็นการฟังได้แค่ระดับหนึ่ง ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยากเป็นการฟังแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นการเรียนรู้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเดียวเท่านั้นเอง ออกเอาพุทออกไป ได้มาเท่าไหร่เอาพุทออกไปได้มาออกได้มาร้อยออกร้อยได้มาร้อยออกร้อยแล้วนั่นท่านจะเป็นการระบบการฟังที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นการ เป็นคนมีความรู้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงไม่จริงไม่เชื่อลองดูนะฮะ เราไปอ่านเรียนรู้อะไรมันเยอะๆ แต่เราไม่เคยไปไปบอกต่อ เข้าใจไหมฮะเราเรียนมาแล้วไม่เคยบอกต่อมันลืม มันมันแล้วมันไม่เข้าไอ้ มันไม่เข้าใจ แต่เมื่อไหร่เราเรียนมาปุ๊บแล้วเราไป เอาพุทนะฮะเอาพูดออกต่อมันจะเข้าเส้น มันจะเกิดซึม อันนี้เรื่องจริงนะฮะไปลองได้ไม่เชื่อลองดูเนาะอ่าอันนี้คือในการที่จะเข้ากระบวนการหาผู้คน มีกระบวนการในหาผู้คนมีหนึ่งค้นหาสอง นะพัฒนาสามรักษาวันนี้คุยสามเครื่องนะสามเรื่อง เพื่อจะเอามาใช้ในเรื่องของกฎยี่สิบทับแปดสิบ ให้ได้หนึ่งร้อย นะนะ เดี๋ยวจะคุยเข้าเรื่องเลยนะ อ่ามาที่เพิ่งเข้ามาใหม่นี่พอเคยเคยมีการผ่านสายตาไหมกฎยี่สิบทับแปดสิบถ้าบอกยังไม่เคยพิมพ์เลขหนึ่งมาอ่าอยากรู้ว่ามีที่ขั้นมาใหม่ๆนะเดี๋ยวเข้าเนื้อหาเลยเนาะ ก่อนที่จะเข้าในเนื้อหายี่สิบทับแปดสิบ มันมีที่มาก่อน เรามาในการสร้างธุรกิจเนี่ยเข้ามาในธุรกิจออนไลน์สิ่งที่สำคัญคือเราอยากมาเป็นบริษัทอยู่หรือเปล่าตอนนี้ อ๋อเคยได้ยินใช่ไหมคะอ่าเรายังนิ่มมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวฟังกับผมไปอาจจะอีกอีกอย่างหนึ่งได้นะ <laughs> เออนะ ยี่เราจะทำนี่คือ เรามาทำบริษัท ต้องคิดอย่างนี้ก่อนนะ เรามาสร้างตัวตนออกหน้ากล้อง เราอยาก ตั้งบริษัทอันนี้เข้าใจถูกต้องนะ เรากำลังมาทำบริษัท เนาะจะได้เข้าใจเพราะต้องคิดอย่างนี้ เออเรามากำลังมาสร้างบริษัท นะการสร้างหน้าร้านอ่ะ สร้างหน้าร้านค้าเออเพื่อจะเอาไปต่อยอดวางธุรกิจอะไรอ่ะท่านบางคนอาจชอบทำสบู่ ครีมยาของกินของใช้สบู่ยาสีฟันหรือเครื่องเกี่ยวกับงานบริการแล้วแต่ จริงไม่จริงทุกคนมานี่คือต้องการมาสร้างบริษัทสร้างหน้าตาสร้าง personal brand ชื่อก็บอกแล้วเนาะมาสร้างยี่ห้อ สร้างยี่ห้อตัวเองนะถูกต้องนะ ทุกคนก็อยากมาเติบโตเป็นธุรกิจออนไลน์เนาะ ธุรกิจออนไลน์ที่เราจะมาทำเนาะอันนี้เข้าใจตรงกันเนาะ ความหมายคือ เราก็ต้องมีใคร อยู่คนเดียวได้ไหมเนี่ย <laughs> มีบริษัทอยู่คนเดียวได้ไหมเนี่ยนะเออ ทำบริษัทแล้วมีทำคนเดียวได้ไหมไม่ได้เนาะบริษัทก็ต้องมีอะไรมีฝ่ายเสมียนมีบัญชีฝ่ายการเงินฝ่ายตลาดฝ่ายการขายฝ่ายโกดังนะพนักงานฝ่ายการผลิตมีเยอะแยะเลย นับนับแล้วเป็นสิบอ่ะ จะเป็นทีมงานใหญ่ การสร้างบริษัทข้างนอกทำกันอย่างนี้เลย นี่คือบริษัทข้างนอก ท่านจะไปทำอะไรสักอย่างท่านต้องมีระบบอย่างนี้เลยเป็นเกือบสิบอย่างกว่าจะเป็นบริษัทจริงไม่จริงเนาะเออแล้วยังไงการทำธุรกิจอะไรไม่มันก็จะแตกต่างจากข้างนอก นะของเราก็ทำเป็นทีมเหมือนกัน การที่จะมาสร้างเนี้ย นะเราก็ทำเป็นทีมเหมือนกัน ทีมคืออะไรก็จำนวนใครจำนวนคนถูกไหม ข้างนอกเขาทำเป็นบริษัทเป็นทีมเขาก็ต้องใช้คนเหมือนกัน บริษัทนี้มียอดขายร้อยล้าน เขาเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างเขามีร้อยล้านเขามีพนักงานอยู่อย่างต่ำนะฮะต้องยี่สิบคนเนี่ย ถ้าเขามีเขาต้องการรับงานพันล้านบริษัทรับเหมาแห่งนี้นะเขาต้องมีพนักงานเป็นร้อยคนนะ เห็นหรือยัง เมื่อไหร่สเกลการรับงานมากขึ้น คนก็ต้องมากขึ้นจริงไม่จริง เนี่ยมันต้องอย่างนี้ เราก็เช่นกันเข้ามาในธุรกิจออนไลน์ทุกคนก็ต้องไง ก็ต้องหาคน คนมันจะต่างข้างนอก ข้างในทรัพย์สินก็คือคน แต่ข้างนอกนี่ทรัพย์สินคือคนส่วนหนึ่งอีกสองคือทรัพย์สินสิ่งปลูกสร้างบริษัทเครื่องไม้เครื่องมือในการประกอบกิจธุรกิจจริงไหมจริงนี่คือ เห็นภาพเนาะเห็นภาพเนาะนี่คือเครื่องมือ อันนี้เหมือนกันสินทรัพย์เขาจะเป็นอย่างนั้นแต่สินทรัพย์ของเรามันต่างกัน สินทรัพย์ของเรามีแค่อันเดียว อันไม่มีเยอะมีแค่ human asset คือเป็นผู้คนอย่างเดียวล้วนๆมันจะต่างจากธุรกิจข้างนอก จริงไหมท่านเห็นเห็นภาพเนาะธุรกิจข้างนอกทรัพย์สินของเขาคือ มีคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นพวกสิ่งปลูกสร้างเป็นเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมืออ่าเยอะแยะหมดเลยเห็นไหม คนมีแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นเครื่องจักรระบบการผลิตของเขาอะเนาะเห็นภาพเนาะแต่ธุรกิจออนไลน์เรา สินทรัพย์มีอย่างเดียวคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือคน คนมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเห็นภาพเนาะ ให้เห็นภาพนะ เรามาตั้งบริษัทนะบริษัทนะแต่เป็นบริษัทผู้คน ตั้ง ทำงานเกี่ยวกับผู้คน บริษัทนี้ทำงานเกี่ยวกับคน บริษัทนี้ทำงานเกี่ยวกับผู้คนเยอะๆบริษัทนี้ทำงานเกี่ยวกับหาผู้นำหา leadership จำไว้เลยนะหา leadership อืม get นี่ยังเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอ๊ะทำไม ทำไมผมไปทำเรื่องยี่สิบ แปดสิบมันจะเข้าเรื่องนี้อ่า บริษัทของเรา เป็นบริษัทหาผู้คนนะไม่ได้ไปทำอื่นนะแล้วเราทำไงเราไปหาคนหาผู้นำ ก็คือมีระบบ มีคนเยอะอย่างเดียวเท่านั้นเองไม่มีอะไรอีกแล้ว มันต่างข้างนอกนะเเดี๋ยวจะอธิบายฟังทีนี้ เราทำกันข้อหนึ่งการค้นหา เออค้นหาอะไรก็ค้นหาผู้นำนั่นแหละบริษัทเราเป็นบริษัทเรื่องหาผู้นำ หาคนที่เอาจริงทำงานจริงเออเราการหาเนี่ยเราต้องหาผู้คน ผมบอกนะว่าไทยต้องการหาคนเก่งๆก็ไปหาห้องช่องของพี่ปังรณกรเนาะท่านจะหาคนเก่งอันคือขั้นวิธีการหา human asset ท่านได้ ได้ปังมากเลยเออเล่นเป็นชั่วโมงอะชั่วโมงนี้สามสิบคนอะนะเออเก่งเนาะเออผมนี่ได้วันละห้าคนผมก็เก่งแล้วนะท่านไหนที่หาผู้ติดตามใหม่ๆ ได้กี่คนอะ <laughs> ห้าคนสิบคนอะต่อวันอะเออนะนี่คือ เป็นวิธีการนะในการหาผู้ติดตามหาสินทรัพย์นี่แหละอ่าคุณลักกี้ว่าสินทรัพย์ในธุรกิจออนไลน์คือ human asset ถูกต้องครับ แน่นะอย่างนี้อย่างนี้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมใช่ครับไม่มีอะไรสินทรัพย์เรามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ human asset มันจะต่างข้างนอก เออข้างนอกมีอะไรคนยี่สิบเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรแมคโครอะไรอะเครื่องอะไรต่างๆอะนะรถลาทั้งสิ่งปลูกสร้าง ยานพาหนะเออแปดสิบอะ เป็นร้อย ของเรามันร้อยเปอร์เซ็นต์คือคนนะ get เนาะถ้า get นี้มันจะได้เข้าใจว่าธุรกิจออนไลน์คือธุรกิจเกี่ยวกับผู้คน ธุรกิจกับมนุษย์ธุรกิจสายสัมพันธ์ธุรกิจกับสายยอยสายใยสายใยสายสายใยผูกใยกันเนาะ อ้าว หนึ่ง ขั้นตอนหนึ่งคือหาผู้คนหายังไงเออหายังไงนี่อยากได้มากก็ออกมาหน้ากล้องเยอะๆทำชั่วโมงบินเยอะๆไม่ใช่ผมนี่ก็ได้วันละชั่วโมงอ่ะโอ้โหนะมากกว่านี้ยังไม่ได้เลย รุ่นพี่บางท่าน เช้าตั้งแต่เก้าโมงถึงเที่ยงอ่ะเออเห็นไหมแล้วท่านก็เล่นอีกบ่ายโมงถึงกับบ่ายสี่โมงอย่างเนี้ยวันละหกชั่วโมงอย่างต่ำอ่ะ เห็นไหมรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จทุกวันนี้ยังทำวันละหกชั่วโมงไลฟ์อ่ะท่านเห็นนี่ยัง เออขณะคนที่ประสบความสำเร็จเก่งๆรุ่นพี่อ่ะ เขาไลฟ์ทีวันละหกชั่วโมงอ่ะเออ